นี่เสร็จแล้วครับผม ลงนุ่มขึ้นหนึบตัวนี้ผมเลือกใช้เป็น step 1ก่อนนะครับ เพราะของเดิมเขาก็ต้องค่อนข้างที่จะขึ้นหนึบอยู่ ผมก็เลยเลือกใช้เป็น step 1 step 1ก็คืออะไร น้ำมันจะหนึบกว่า standard ขึ้นอีก1เบอร์ครับผม คือตอนเนี้ยน้ำมันอ่ะจะหนึบกว่า เดิมๆโรงงานเขา อีก1เบอร์ แต่ว่าเราอ่ะปรับลงนุ่ม ผมมองว่าตอนแรกอ่ะ มันน่าจะกระแทกไม่ลง มันก็เลยกระดอนทิ้ง ลูกค้าก็เลยให้ความรู้สึกเหมือนกระด้าง แล้วรถดึงไม่อยู่ ตอนนี้ผมก็ปรับลงนุ่มให้แล้ว ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมเติมแรงดันเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวเติมแรงดันช่วยให้มันมีแรงถีบ ในจังหวะกระแทกก็ยังคงลงนุ่มอยู่เหมือนเดิม ประมาณนี้ครับผม นี่ จังหวะกระชากก็ยังมีความหนึบ โอเคครับผม